เจ้าชายราชทายาทแห่งเมืองผาโพง ได้นำพระราชสารเจริญสัมพันธไมตรี จากพระนางเจ้านันทาเทวี มามอบให้พ่อพญาศรีเชียงเฉิดขาน้อย
อันย่าอ้ายสีเชียงเชิดผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองเอกชะทีตา น้องบ่เคยลืมความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับพญาผาคำรณ ที่เคยร่วมสาบานว่าสิเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน นับตั้งแต่ย่าอ้ายผาคำรณสิ้นไป เจ้าชายผาแดงลูกชายของน้อง ก็กำลังสิขึ้นครองราชย์ น้องจึงได้มีพระราชสาส์นเพื่อส่งเจ้าชายผาแดง เจ้าชายรัชทายาทแห่งเมืองผาโพง มาเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างสองเมืองให้คงอยู่สืบไป
พาเวียง เจ้ากลับไปบอกพระนางของเจ้า ว่าข้าพญาศรีเชียงเฉิดยินดีต้อนรับ
ขาน้อย
ไปดีมาดีเด้อ
ขอบใจหลาย ฮึบ ชะ
น้องลา โกศินทร์บอกให้เอื้อยฟังว่า คนจากเมืองผาโพงเพิ่นนำพระราชสารมาให้ย่าพอ แล้วก็แจ้งย่าพอว่า เจ้าชายผาแดงจากเมืองผาโพงสิมาเจริญสัมพันธไมตรีกับเมืองเฮา
เจ้าชายผาแดง แห่งเมืองผาโพง ที่อยู่ติดแม่น้ำฮ่องไคนั่นบ่
แม่นแล้ว เอื้อยว่านะ เพิ่นสิต้องได้ยินคนล่ำลือแท้ๆถึงความงามของน้องลา เพิ่นก็เลยอยากสิมาเบิ่งโต เพิ่นคงอยากสิฮู้นั่นล่ะ ว่าน้องลาสิงามสมคำล่ำลือบ่
ไอ้บ่ยอมถึกยะพอบังคับดอก ไอ้สิเลือกคู่ครองด้วยความฮักเท่านั้น
แต่ เอื้อยได้ยินมาว่า เจ้าชายผาแดงน่ะผู้จบผู้งามคักเด้ แล้วก็ ยังบ่ทันได้เลือกเจ้าหญิงทางใดไปเป็นคู่ครองเลย หรือว่า เจ้าชายผาแดง เพิ่นสิท่าเจ้าหญิงไอคำไปรวมเรียงเคียงหมอนกันน้อ
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบ